สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านจ้า การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่แม่นเรื่องใหม่ของการเกษตรค่ะพี่น้อง แต่มีความสำคัญในการปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอ่าจุลินทรีย์ที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน ซึ่งธาตุอาหารที่สำคัญของดินก็คือไนโตรเจนค่ะพี่น้อง แล้วเป็นวิธีที่ทำก็ง่ายค่ะ แล้วเฮาสามารถใส่กับพืชได้ตั้งแต่พืชยังน้อยๆค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ตอนที่เฮาอ่าเพาะต้นกล้าไปจนถึงพืชสามารถอ่าติดดอกออกผล เร่งผลผลิต ทำให้พืชของเฮาดก บ่ว่าสิเป็นพริกหมักถั่วหมักแตงหรือว่ามะเขือเทศ และทำให้เฮาประหยัดต้นทุนในการปลูกพืชผักสวนครัวที่ใส่กินในครัวเรือนเฮาพี่น้อง ซึ่งวิธีทำก็ง่ายค่ะ แล้วก็บ่ต้องใส่แสงมาก บางคนอาจสิมีความรู้สึกว่าเวลาเฮาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้องใส่แสงแดดเยอะๆ แต่จริงๆแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่ต้องใส่แสงเยอะขนาดนั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็สามารถทำให้เฮาได้จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงบ่ว่าอ่าตั้งแต่เริ่มต้นค่ะที่PhaMamทำเนาะค่ะพี่น้องก็สิออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ เนี่ยค่ะพี่น้องคือหลอดซองเนาะค่ะ แล้วก็ มาเป็นเขียวเข้มเรื่อยๆแบบนี้เนาะค่ะ แล้วจนถึง มาเป็นสีออกม่วงเข้ม หรือว่าออกสีเป็นน้ำตาลเข้ม เนี่ยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีประสิทธิภาพ แล้วช่วยให้พืชของเฮาเจริญเติบโตได้รวดเร็ว ซึ่งสูตรนี้วิธีนี้PhaMamสิมาบอกในคลิปนี้ค่ะ มาดูกันค่ะวิธีง่ายๆที่PhaMamใส่ในสวน ไปดูกันเลยจ้าพี่น้อง สูตรนี้ก็ประกอบไปด้วยมีไข่หนึ่งฟองค่ะพี่น้อง มีกะปิหนึ่งช้อน แล้วก็PhaMamสิใส่นมสด แล้วก็ผงชูรสค่ะพี่น้อง ในการผสมเพื่อทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไข่หนึ่งฟองPhaMamสิได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ประมาณห้าขวดค่ะ ซึ่งขวดหนึ่งสิบรรจุน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะพี่น้อง การทำเฮาก็ต้องตีไข่ให้มันละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อช่วยให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์จ้ะ หรือเขาที่เรียกว่า กาดไข่เน่านั่นแหละค่ะพี่น้อง การทำกาดไข่เน่าเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า ตามด้วยผงชูรสPhaMamสิใส่อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้น PhaMam ก็สิใส่นมสดค่ะพี่น้อง ซึ่งนมสดอยู่ประมาณจักสามช้อนแกงก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าบ่มีหลายขนาดนี้เราก็ใส่จักสองช้อนก็ยังสามารถใส่ได้ค่ะพี่น้อง แล้วการละลายกะปิเนาะจ้ะ กะปิก็ต้องละลายให้ละเอียดค่ะพี่น้อง เราต้องละลายก่อนที่สิมาผสม เพราะกะปินี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ เพราะว่าเขาประกอบไปด้วยโปรตีนที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งโปรตีนมาจากเคยเนาะค่ะพี่น้อง กะปิมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดินได้เร็วค่ะ เฮากับผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง กะตีให้ละเอียดค่ะ เพื่อช่วยให้การย่อยสลายดีขึ้นนั่นเองจ้า น้ำที่ใส่ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง PhaMam จะใส่น้ำฝนค่ะ หากบ่มีน้ำฝนเฮาก็ใส่น้ำจากบ่อก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากบ่มีน้ำบ่อเฮาก็อาจสิใส่น้ำประปา แต่อาจจะต้องทิ้งไว้จักมื้อค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นPhaMamก็จะกรอกเอาน้ำค่ะ มาใส่ในขวดไว้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วเอานำไปตากแดดหนึ่งวันค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยPhaMamก็จะตากเรียงไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องตากอาจสินอนหรือสิตั้งก็ได้จ้ะ เฮาก็ไปตากทิ้งเอาไว้ แล้วก่อนที่สิเฮามาใส่ค่ะพี่น้อง เฮาสังเกตเบิ่งเขาสิเกิดฟองอากาศในขวดน้ำเปล่าค่ะ ถ้าเกิดฟองอากาศก็หมายความว่าเขาได้ที่แล้ว คืออุณหภูมิข้างในของน้ำนะคะ เขาพร้อมที่สามารถมาทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้แล้วค่ะ ในการเทส่วนผสมลงไปในน้ำเนาะค่ะพี่น้อง จะใส่เพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าถ้าหากใส่หลายเกินไป จนกว่าสิเกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำด้านในอาจสิเน่าซะก่อนค่ะพี่น้อง ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาต้องการเพียงอาหารในการเดินจุลินทรีย์แค่นั้น บ่ได้หมายความว่าต้องเติมเชื้อหรือว่าเติมไข่ไก่ลงไปเยอะๆเนี่ยค่ะ ส่วนมากเดิมที่PhaMamเคยทำค่ะพี่น้อง PhaMamก็ นึกว่าเขาต้องเติมอ่าไข่ไก่เยอะๆค่ะพี่น้อง แต่จริงๆแล้วบ่มีความจำเป็นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเฮาก็แค่เติมไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็ทำการเขย่าของเขา เขย่าไปเขย่ามาแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปจัดเรียงไว้ในที่ที่มีแสงส่องถึง บ่ได้บ่จำเป็นต้องแสงทั้งมื้อค่ะพี่น้อง อาจสิอยู่ในที่ร่มๆอ่าตามเรือนไม้ชายคานำบ้านเฮาก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งเรียงเอาไว้ค่ะ หรือว่าสินอนลงกับพื้นสนามหญ้า เฮาก็สามารถทำได้คือกันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ทิ้งเอาไว้ตามพื้นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หนึ่งถึงห้ามื้อเขาก็สิสีขุ่นขึ้นค่ะ เวลาเฮาเดินผ่านไปผ่านมาเฮาก็จับเขาเขย่าขวดค่ะพี่น้อง และที่สำคัญเฮาก็เปิดฝาให้เขาได้รับออกซิเจนบ้างเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ทำแบบนี้ไปค่ะ อันนี้คือประมาณสิบมื้อขึ้นไปค่ะพี่น้อง เขาก็จะเริ่มเขียวแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเฮาก็เขย่า ซึ่งสีเขียวก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกชนิดหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ตอนที่เขาเขียวเข้มแบบนี้จ้า ถ้าพี่น้องอยากได้สีแดงค่ะพี่น้อง เทคนิคอยู่ตรงที่ว่าเฮาเขย่าแล้วก็เปิดฝา แล้วก็ทิ้งเขาไว้มีแสงแดดประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาก็จะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆจ้า หลากหลายสีค่ะพี่น้อง แล้วที่ป้าแหม่มเริ่มนำมาใส่ก็คือที่แดงเข้มค่ะ หรือออกดำเนี่ยค่ะ น้ำตาลเข้มเนี่ยค่ะ เนี่ยป้าแหม่มสามารถนำมาใส่ได้ก่อนจ้า ส่วนสีเขียวอ่อนๆเขาก็สิเริ่มแดงตามมา เฮาก็สามารถใส่ไปได้เรื่อยๆในสวนของเฮาค่ะพี่น้อง วิธีการใส่ในการลดผักค่ะพี่น้อง สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรจ้า แต่หากลดลงดินเฮาก็ใส่ประมาณจักสี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ เวลาที่ดีที่สุดที่เฮาใส่เนาะค่ะพี่น้องก็ต้องเป็นช่วงเช้าเด้อจ้า สามารถรดผักรดพืชสวนครัวเฮาได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง และที่สำคัญปลอดภัยใส่ได้บ่มีจำกัดค่ะพี่น้อง และสำหรับวิดีโอชุดนี้ค่ะ หากว่าเป็นประโยชน์กะช่วยกดไลค์กดแชร์ป้าแหม่มแหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า ซึ่งป้าแหม่มสิมีสาระดีๆมาฝากพี่น้องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า